เขาบอกประตูแคบทำให้เงินไหลไม่สะดวก เราจำเป็นต้องทุบประตูใหม่ไหมให้ใหญ่กว้างกว่าเดิมหรือไม่ ไม่อยากเสียเงินทุบประตูอ่าก็แล้วแต่มึงเลย อ่ามึงจะฉลาดหรือมึงจะโง่หรือเลือกเอาถ้ามึงบอกว่าประตูแคบเกินไปเงินไหลไม่คล่องมึงก็ทุบทิ้งเปลี่ยนใหม่ วิธีการเปลี่ยนคืออะไรรู้ไหมไม่ต้องมีประตูเปิดกว้างรับอย่างเดียวอ้าซ่าไปเลย มึงไม่ต้องทำประตูเปิด เปิดรับทรัพย์ ทุบทิ้ง ทุบบ้านมึงอะทิ้งไปเลยรับทรัพย์นอนกลางแจ้งรับทรัพย์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงจะตื่นจะหลับรับทรัพย์ตลอดไม่ต้องมีหลังคาไม่ต้องมีผนังไม่ต้องมีกำแพงไม่ต้องมีหน้าต่างไม่ต้องมีประตู เปิดรับทรัพย์ทุบให้หมดบ้านมึงสร้างเสร็จแล้วเขาบอกประตูแคบมันรับทรัพย์ไม่ได้ทุบทั้งหลังทิ้งรับทรัพย์ เปิดอ้ารับเลย เอา เอาเลย เอาให้เต็มที่อ้าซ่าให้หมด อ่ะมึงว่าระหว่างมีประตูกับไม่มีประตูอะไรจะรับทรัพย์มากกว่ากันอ่ะมึงในเมื่อมึงเชื่อมึงเชื่อไงมึงเชื่อว่าประตูแคบประตูเล็กประตูกว้างมีผลต่อการรับทรัพย์มึงทุบบ้านทิ้ง มันจะมีผลต่อการรับทรัพย์ของมึงได้มากกว่ามันไม่มีประตูแสดงว่าเงินมันไหลมาเลยถมมาเลยถล่มมาเลยกูพร้อมรับ มาเลย นอนกลางดินแดกกลางทรายไปเลยมาหล่นมาเลยเงินทองไหลมา ไม่มีอะไรขวางกั้น เอาสิทุบสิกูจะรอดูกล้าทุบไหมล่ะ ทุบเลย ตรรกะมันเพี้ยนนะนะ ประตูเป็นตัวรับทรัพย์ ประตูมันก็ประตูมันจะไปรับทรัพย์มึงได้ยังไง ประตูมันจะเกี่ยวกับเงินทองมึงได้ยังไงในเมื่อมันเป็นประตู ทำไมเหรอประตูมันเป็นนายหน้าขายที่ดินให้มึงเหรอ ประตูมันเป็นหัวหน้าเจ้านายมาเหรอมันประตูมันเป็นคนอนุมัติเงินมึงเหรอว่ามึงจะได้เงินเดือนเท่าไหร่มึงจะได้โบนัสประจำปีเท่าไหร่ประตูมันเป็นเจ้านายมึงเหรอ ประตูมันเป็นเจ้าของกิจการที่มึงทำงานอยู่กับมันเหรอ ประตูมันถึงสามารถอนุมัติได้ว่ามึงต้องได้เงินเดือนเท่าไหร่ต้องได้โบนัสเท่าไหร่ปีนี้ต้องได้เท่าไหร่ผลประกอบการเท่าไหร่ มันจะให้มึงเท่าไหร่